ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องถอดรหัสพันธุกรรม ยุคทองรออยู่ กระบวนการการเลื่อนมิติ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งต้องได้รับการดูแลด้วยความระมัดระวัง ความอดทนและความสง่างาม มีการสนับสนุนมากมายจากอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ ในฐานะไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ความรู้เชิงลึกของฉันมาจากการเดินร่วมกับลูกค้าผ่านแต่ละขั้นตอนของกระบวนการ และการได้เห็นการขยายตัวอันเหลือเชื่อที่เป็นไปได้ การเดินทางแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จากความเป็นจริงแบบสามมิติ สู่ความเป็นจริงห้ามิตินั้น เปลี่ยนแปลงและก็น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง ตามที่เราได้สำรวจไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บนโลกนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางทั่วทั้งกาแล็กซี การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์โลก เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เนื่องจากสิ่งมีชีวิตทุกแห่งวิวัฒนาการผ่านความหนาแน่น สำหรับมนุษยชาตินั้น การย้ายไปสู่การดำรงอยู่ของมิติที่ห้าจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง สมองของเราจะทำงานเร็วขึ้น ร่างกายของเราจะได้รับความสามารถใหม่ๆ และเราจะเชื่อมต่อกับเพื่อนบ้านกาแล็กซี จากดาวซิเรียส กลุ่มดาวลูกไก่เพอาเดียนส์ และกลุ่มดาวอื่นๆ ความรู้สึกและประสบการณ์ใหม่ๆ จะเกิดขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ กระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ จะช่วยให้เกิดการเคลื่อนไหวร่วมกันสู่ยุคทอง ตามคำทำนายที่ยาวนาน แต่อนาคตที่สดใสกว่านี้ ขึ้นอยู่กับเราแต่ละคนที่เปิดใจ และความคิดของเรา และยกระดับจิตสำนึกของเราแต่ละคน ดี เอ็น เอ ของเรานั้นถือ ถือว่าเป็นพิมพ์เขียวสำหรับศักยภาพอันงดงามนี้ ยุคทองอยู่ใกล้แค่เอื้อม หากคุณทำตามขั้นตอนที่จำเป็น เพื่อปลุกศักยภาพ ดี เอ็น เอ ของคุณอย่างเต็มที่ แม้ว่าการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่การตระหนักถึงประโยชน์ของมันนั้นจำเป็นต้องมีความตั้งใจและการกระทำ พิมพ์เขียวของมนุษย์มีความสามารถมากกว่าที่เราประสบอยู่ในปัจจุบันมาก การจำกัดความเชื่อและความบอบช้ำทางจิตใจทำให้เราต้องระงับ ดี เอ็น เอ ของเราไปมาก การปล่อยสิ่งอุดตันจะทำให้ ดี เอ็น เอ ของเรานั้นเบ่งบานและนำเข้าสู่ยุคทองใหม่ได้ การทำสมาธิ การทำงานภายใน และการเพิ่มการสั่นสะเทือน เป็นกุญแจสำคัญในการปลุก ดี เอ็น เอ ของคุณ ในขณะที่คุณนั้นกำจัดภาระทางด้านอารมณ์และเพิ่มความถี่ของคุณ ส่วน ดี เอ็น เอ ที่อยู่เฉยๆจะสว่างขึ้น สิ่งนี้จะขยายประสาทสัมผัส ความฉลาดและความแข็งแกร่ง สัญชาตญาณและความสามารถของคุณเกินกว่าปกติ คุณอาจเริ่มสัมผัสประสบการณ์ทางจิตที่เพิ่มขึ้น ความรู้ที่ลึกซึ้งมากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้น และความเชื่อมโยงที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับการนำทางของตนเอง และจิตวิญญาณที่สูงขึ้น ความสามารถของคุณที่เพิ่มขึ้นของคุณนั้นจะถูกนำไปใช้ในเชิงบวกในการสร้างสังคมขึ้นมาใหม่ เมื่อผู้คนนั้นปลดล็อก ดี เอ็น เอ ของตนเองได้มากขึ้น จิตสำนึกส่วนรวมของเราก็จะเพิ่มขึ้น นี่เป็นการปูทางไปสู่การสร้างโลกใหม่แบบยูโทเปีย ที่ปราศจากข้อจำกัดและความขาดแคลน เราจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีขั้นสูง พลังจิต และภูมิปัญญาที่สูงกว่า เมืองคริสตัลแห่งแสงก็จะปรากฏขึ้น ทางเลือกนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนเพื่อให้ ดี เอ็น เอ ของพวกเขาเปิดประตูระบายน้ำสู่ยุคทองใหม่ ด้วยการทำงานภายในของคุณ คุณไม่เพียงแต่ยกระดับตนเองเท่านั้น แต่คุณยังยกระดับทั้งโลกได้อีกด้วย อนาคตมีร่วมกันของเราจะสดใสหากว่าคุณนั้นทำตามขั้นตอนเพื่อที่จะปลดล็อกศักยภาพที่เต็มเปี่ยมและมีพลังของคุณ การวิเคราะห์นี้โดยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับกระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ในฐานะโค้ชของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่มีประสบการณ์ยาวนานในการชี้แนะลูกค้าตลอดกระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ฉันมีความรู้เชิงลึกโดยตรงเกี่ยวกับกลไกและประสบการณ์ในการขึ้นจากโลกของสามมิติเป็นโลกห้ามิติ กระบวนการการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งอย่างแท้จริงโดยเปลี่ยนจิตสำนึกและสรีรวิทยาของคนคนหนึ่งไปโดยสิ้นเชิง จากงานของฉันนั้นฉันได้เห็นการเปิดกว้างและการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งมากมายในตัวลูกค้าของฉันเมื่อตัวแสงของพวกเขานั้นเปิดใช้งาน สัญชาตญาณและการรับรู้นอกประสาทสัมผัสของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากและการทำงานของสมองของพวกเขาก็เร็วขึ้นด้วย มีจุดเด่นที่สำคัญบางประการของการเดินทางเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่ฉันสังเกตเห็นเมื่อต่อมไพเนียลทำงานหรือว่าตาที่สามเปิด ลูกค้ามักจะรายงานความฝันอันสดใส และประสบการณ์นอกร่างกายทั้งระบบประสาทยังสามารถที่จะรับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากหลายอย่างนั้นมีความไวต่อพลังงานมากขึ้นและต้องปรับตัวให้เข้ากับการรับรู้ความถี่และสนามพลังงานใหม่ การชำระล้างการเคลียร์อารมณ์ก็เป็นเรื่องปกติเช่นกันเมื่อความบอบช้ำทางด้านจิตใจเก่าๆที่สะสมอยู่ในร่างกายเริ่มระบายออกมา นอกจากนี้ ระบบย่อยอาหารมีแนวโน้มที่จะปรับตัวในเชิงบวกต่อการเปลี่ยนแปลงของอาหาร ทำให้สามารถที่จะทนต่ออาหารประเภทต่างๆได้มากขึ้น เมื่อแสงสว่างภายในร่างกายนั้นเพิ่มขึ้นอาหารที่เบากว่าแล้วก็ย่อยง่ายกว่าก็จะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ การเชื่อมโยงกับกลุ่มของวิญญาณแล้วก็ครอบครัวกาแล็กซี่ผู้นำทางวิญญาณและความทรงจำในอดีตมักจะเปิดใช้งานอย่างทรงพลังในระหว่างการเดินทางเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เช่นกัน เมื่อการเชื่อมโยงเหล่านี้แข็งแกร่งขึ้นแต่ละบุคคลนั้นมักจะพบว่าตัวเองนั้นถูกชี้นำโดยภูมิปัญญาภายในที่กำหนดเส้นทางไปสู่ความเข้าใจที่มากขึ้น และการเติมเต็มทางด้านจิตวิญญาณ ในที่สุดการเดินทางแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ก็เป็นทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นสากลด้วยเมื่อเราแต่ละคนนั้นตระหนักถึงธรรมชาติสูงสุดของเรา มนุษยชาติโดยรวมก็จะได้รับการยกระดับขึ้น ด้วยการเปลี่ยนแปลงและความตื่นเต้นมากมายที่รออยู่ข้างหน้านี่เป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่ออย่างแท้จริงในการมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์โลก ด้วยการค้นพบตัวตนสูงสุดของคุณหรือ Higher Self ของคุณ คุณมีส่วนช่วยในการยกระดับมนุษยชาติโดยรวม เปิดรับการเปลี่ยนแปลงและความตื่นเต้นที่รออยู่ข้างหน้าคว้าโอกาสอันเหลือเชื่อที่จะเติบโตในช่วงเวลาพิเศษของการดำรงอยู่บนโลกที่สวยงามของเรา เริ่มต้นการเดินทางเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ของคุณวันนี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day